ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราพบ พูดคุยกัน และ ต่อไปนี้ ท่านที่ติดตามและฟังทิดบ้วนบางประมาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะคาดหวัง จากตัวผมในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเกษตร เพราะว่าคนรุ่นเก่าฟังมาตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วก็มี เด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเริ่มฟังก็มี นะ แต่ ผมกำลังดำริ ที่จะทำรายการ ในลักษณะอื่นอีกนะครับ ตัวอย่างเช่น รายการตามติดทิดบ้วน ก็จะเป็นว่าผมไปเที่ยวที่ไหนผมไปเห็นที่ไหนผมก็จะเอามาเล่าให้ฟัง นะครับนี่ก็ตามติดทิดบ้วน หรืออย่างรายการข้อคิดทิดบ้วน ก็จะเป็นในเรื่อง หลักปรัชญาชีวิตประสบการณ์ชีวิต ในฐานะที่เราเคยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์เรามาเยอะเมื่อครั้งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย อันนี้ก็จะใช้ชื่อรายการว่าข้อคิดทิดบ้วน ในเวลาเดียวกันผมก็อยากทำรายการที่เกี่ยวข้องกับเด็ก นะฮะ ก็ มีหลานตอนนี้ก็รู้ความแล้ว ก็เริ่มคุยไลน์กันรู้เรื่องแล้ว ก็จะทำรายการชื่อรายการ คุยกันหลานปู่ นะคือหลานกับปู่นะคุยกัน นะครับนอกจากนั้น ก็จะมี การนำเอาเทป โทรทัศน์ที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ย เช่นออกอากาศให้ท่านดูวันเสาร์ปกติรายการเรามีวันเสาร์นะ ตี 5:30 พอออกอากาศวันเสาร์เสร็จปั๊บเนี่ย วันจันทร์ เราก็จะเอาเทปที่ออกอากาศแล้วเนี่ย มานำเสนอกับท่าน ที่แล้วมาเราไม่ได้เอามานำเสนอ ด้วย2เหตุผลคือ1เรื่องเทคโนโลยีเรื่องช่องทางสื่อสารอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราก็มัวแต่นั่งกลัวว่า ถ้าไม่มีคนไปติดตามรายการสด เรตติ้งมันจะลดลงสถานีเขาจะไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้เราก็บอกว่าเราไม่กลัวละเพราะว่ามีแฟนรายการ บ่นมาเยอะว่าบางทีตื่นสายหน่อยก็ไม่ได้ดูซะแล้ว นะก็บอกว่าขอให้เอามา rerun ครับนี่ก็ขออนุญาตแนะนำรายการทีนี้วันนี้ เราก็จะยังคุยถึงปัญหา มะละกอ กันต่อไป นะ หลายคนบอกว่าถามผมบอกอาจารย์ ไอ้เวลาเราเห็น มะละกอเนี่ย ที่ผลมันเน่าเนี่ย มันใช่โรคแอนแทรคโนสไหม ผมก็มักจะตอบไปว่า ใช่ครับ แต่ ไม่ใช่ทุกแผล ที่เกิดบนผล จะเป็นแอนแทรคโนสทั้งหมด ไม่ใช่ เพราะ มันมีเชื้ออื่น ที่ทำให้ผลเนี่ย เน่าได้ อีกหลายชนิดด้วยกัน นะฮะอ้าวยกตัวอย่าง มันอาจจะเกิดจากเชื้อ ไฟทอปเทอรา พามิโวรา เชื้อตัวนี้ก็ ท่านที่ฟังผมคุยเรื่องโรค รากเน่าโคนเน่าทุเรียนก็จะได้ยินบอกว่าเป็นเชื้อตัวเดียวกัน เพราะเมื่อไหร่ที่เชื้อ ปลิวไปกับฝุ่นละอองในสวนที่มีเชื้ออยู่ ไปติดที่ผล สิ่งแวดล้อมเหมาะสมโรคก็เกิด นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเป็นเนี่ย ก็จะทำให้ผล ของมะละกอเนี่ย มีอาการ เน่า นะ ผลมะละกอจะแห้งดำ หรือบางทีก็ร่วง นะครับ และส่วนมากมักจะเจอกับมะละกอที่มีอายุเยอะ ความชื้นในสวนสูง นะฝนตกชุก หรือบางทีต้นมันสูง ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราไม่ถึงอย่างเงี้ยก็จะเจอ อันถ้าเป็นไฟทอปธอรา เส้นใยจะฟูนะใสขาวเนี่ย เราก็ต้องเอาสารอย่างอะโครแบท ไปฉีดพ่นป้องกันไว้ แต่มันไม่ได้มีเฉพาะเชื้อ นอกจากโรคเชื้อแอนแทรคโนสแล้ว มันไม่ได้มีเฉพาะ ไฟทอปธอราเพราะแอนแทรคโนสมันเกิดจากคอเลคโตติกุม คลีโอสปอรอยเดสนะครับ มันก็อาจจะเกิดจาก เชื้ออื่นเช่น คลาโดสปอเรียม อันนี้ก็เป็นเชื้อราอีกชนิดหนึ่งครับ ผลมะละกอจะแสดงอาการ สุกเหลือง ก่อนแก่ หรือสุก เป็นเพียงบางส่วนของผล แล้วก็ทำให้ผล บนต้น แก่แล้วก็สุกไม่สม่ำเสมอ เพราะผ่าดูในผล จะพบว่าข้างในนั้น จะมีราสีเทาแกมเขียว เจริญ ปกคลุมเมล็ด ทำลายเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ด และก็ทำให้เมล็ดเน่าแห้งเป็นสีน้ำตาล ผลอ่อนที่มีเชื้อราอยู่ภายในผล จะมีอาการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว สุกเหลืองบางส่วนของผล ผ่าดู ก็จะพบเชื้อราอยู่ภายในผล แต่ราตัวนี้ถ้าเราดูมันจะเป็นเชื้อราที่ สีเขียวๆแกมเทา นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาปลูกมะละกอ แล้วผลมันเน่า ก็ลองดูว่าเอ๊ะมันใช่เกิดจากอาการเหล่านี้ไหม นะฮะนี่ก็เป็นเชื้อราอีกตัวหนึ่งที่สร้างปัญหาไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นะครับ หมดหรือยัง ยังครับ ยังฮะ มีผลเน่า ที่เกิดจากเชื้อชนิดอื่นอีก นะครับเช่นเชื้อโฟมา นะฮะ เชื้อโฟมานะฮะ หรือจะเป็น ขั้ว เน่า ที่ขั้วผล นะเรียกว่าขั้วผลเน่า อันนั้นก็เป็นอีกเชื้อหนึ่งชื่อ เซมไฟเลียม นะครับ บางทีก็ ขั้วผลเน่า แต่ก็ไม่ใช่เชื้อเซมไฟเลียมแต่ว่าเป็นเชื้อ ลาซิโอดิโพเดีย หรือบางทีผลเน่าขาว ทั่วผลเลย นะขาวฟู ก็อาจจะเป็นเชื้อฟิวซาเรียม หรือ อาจจะเป็นเชื้อ อัลเทอร์นาเลียสรุปว่า ผลของมะละกอเนี่ยนะครับ ที่มันเน่าเนี่ย มันเน่าได้เยอะเลยครับ นะนอกจากเชื้อ คลาโดสปอเรียม นะครับ อัลเทอร์นาเลีย โฟมา เซมไฟเลียม นะฟิวซาเลียม แล้วก็ราซิโอ ดิโพเดีย พี่น้องครับเอาเป็นว่า วิธีที่แล้วก็ไฟทอปเทอร่าที่ผม แนะนำไปแล้วหมดหรือยังยังครับ บางทีเราก็เจอเชื้อโบไททิส แต่โบไททิสเนี่ยจะไม่ค่อยเจอบ่อยเพราะเหตุว่า มันเป็นราที่ชอบเย็นๆนะชอบเย็น นะแต่ว่าสีก็จะออก คล้ำๆเขียวๆนะครับ หรือบางครั้ง เราก็จะเจอเชื้อ ชนิดอื่นๆอีก นะเน่าที่ขั้วผล นะเซฟาโลสปอเรียมก็มี นะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นฟูๆนะสีออก เขียวๆดำๆนะออกดำเหมือนลาขนมปัง ก็เป็นเชื้อไรโซปัสก็มีครับ เห็นไหมครับปกติเวลาทิดบ้วนบองมาคุยให้ท่านฟังเนี่ย ผมก็มักจะคุยแต่ โรค ที่เป็นบ่อยๆไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดเหมือนอย่างที่คุยกับท่าน ในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ทันทีที่ท่านเจอ ผล จะเน่า แผลจะเป็นอย่างไร ก็แล้วแต่ นะครับ นะบางทีเจอผลเป็นจุดดำๆนี่ก็เชื้อเซอร์โคสปอราพาพายี นะครับ งั้นหลายเชื้อที่ผมเล่ามาให้ฟัง เอาเป็นว่าพอมะละกอติดผล ถ้าความชื้นทั่วไปสูง สภาพแวดล้อมนะ เผื่อไว้ก่อนเลยครับ ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราตัวอย่างเช่นเทรนนิวฉีดกันไว้เลย และก็พยายามระบายอากาศ ในสวนให้ได้มากที่สุด เก็บชิ้นส่วนที่เป็นโรค ทำเตาเผาพืชไว้ได้เลยครับ นะและเวลาเก็บเกี่ยวผลมะละกอ ถ้าไม่แน่ใจว่ามีเชื้อติดอยู่ในผลไหมมันอาจจะยังไม่แสดงอาการเราก็จุ่มชุบแช่สารป้องกันกับเชื้อราและกะว่าถึงมือผู้บริโภคหลังจากนั้น 7-10 วัน นะคนบริโภคก็ปลอดภัยเราก็ปลอดภัยสวนก็ไม่หมักหมมไปด้วยโรค นี่ส่วนใหญ่ ถ้าไม่ได้ร่วมมือกันเนี่ย เราทำเขาไม่ทำ นะลมมันก็พัดพาเอาสปอร์ของเชื้อปลิวมาเป็นปัญหาอีก ยังไม่หมดนะครับปัญหามะละกอนี่มีเยอะ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร